สวัสดีครับพงพนา ไพรวัลย์ครับ วันนี้ เดินมาเจอเจ้านี่ครับ มันคือเห็ดแครงนะครับ เห็ดแครงมันจะขึ้นอยู่ ตามตอไม้ล้มนะครับ โดยเฉพาะถ้าเป็นต้นยางนี่จะขึ้นเยอะมากนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะพามาเก็บเห็ดแครงกันนะครับ เห็ดแครงนี้ใช้ ปรุงรสได้หลายเมนูนะครับ ทั้งทำห่อหมกแล้วก็แกงคั่ว แกงกะทินะครับ แล้วก็ นำไป ผัดก็ได้นะครับ ผัดเห็ดแครง แล้วก็ เมนูอื่นๆเป็นคั่วแล้วก็ยำตะไคร้ก็อร่อยครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเก็บเห็ดแครง ไปปรุงอาหารกันครับ เห็ดแครงถ้าเราเก็บนะครับ ถ้าให้ดีใช้มีดตัดนะครับ หรือไม่ก็ถ้ามีกรรไกรมาด้วยนะครับ ตัดจะสะดวกกว่า เพราะว่ามันจะได้ ไม่ติด เศษไม้ ขึ้นมาด้วยนะครับ โอเคครับ ได้แค่นี้นะครับ แต่ว่าที่ลำต้นมันยังมีเชื้ออยู่นะครับ ยังมีดอกที่ยังไม่ อ่า ยังอ่อนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราสามารถมาดูได้ในวันรุ่งขึ้นวันถัดไปอีกวันสองวันเราจะมาเก็บเพิ่มได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เอาไปแค่นี้ก่อนนะครับ นี่ก็ได้สักผัดหรือว่าได้ยำเป็นหนึ่งมื้อแล้วนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันครับ